ในปี 2020 นี้มีบุคคล 3 คนที่สร้างแรงบันดาลใจและแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้เสียชีวิตลงครับ คนแรกก็คือสุดยอดนักบาสเกตบอล NBA อันดับหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลหลังจากยุคของจอร์แดน โคบี้ไบรอัน ฉายา Black Mamba เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ลอสแองเจลิสครับ คนที่ 2 จอร์จ ฟลอยด์ชายผิวสีที่ปลุกกระแสเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนผิวสีในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เขาเสียชีวิตลงจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ใช้กำลังเข้าควบคุมตัวโดยเอาเข่ากดไปที่คอของเขายาวนานถึง 9 นาที จนทำให้เขาเสียชีวิต และกลายเป็นชนวนให้คนอเมริกันและเหล่าดาราออกมาประท้วงกันมากมาย ภายใต้การเคลื่อนไหวที่เรียกว่า Black Lives Matter ซึ่งแปลว่าชีวิตคนผิวสีก็สำคัญ และคนสุดท้ายบุคคลที่เป็นหัวข้อสำคัญของเราในคลิปนี้ครับ ดารานักแสดงผิวสีผู้แจ้งเกิดและโด่งดังไปทั่วโลกในบทบาทของกษัตริย์แห่งวากันดา ในหนังเรื่อง Black Panther อย่าง Chadwick Boseman ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ครับ หลังจากต่อสู้กับโรคนี้มายาวนานกว่า 4 ปี แต่ชายที่ชื่อ Chadwick Boseman คนนี้ เขาเป็นนักสู้มายาวนานกว่านั้นมากแล้วครับ เพื่อที่จะไขว่คว้าความฝันที่วางอยู่บนยอดภูเขาสูง เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความฝันของแชดวิกคือการเป็นคนเขียนบทและผู้กำกับแชดวิกเนี่ยเขาเคยได้รางวัลการเขียนบทละครเรื่อง Crossroads ในสมัยเรียนมัธยมด้วยนะครับเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยฮอร์วาร์ดในสาขาการกำกับภาพยนตร์เขาจึงมุ่งเรียนด้านนี้อย่างจริงจังครับรวมถึงศึกษาหาความรู้ด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องการละครและการแสดงต่ออีกเพื่อที่จะได้เข้าใจถึงการสื่อสารกับนักแสดงได้อย่างสมบูรณ์แต่เมื่อเส้นทางเนี่ยได้บีบให้เขาต้องเลือกระหว่างการทำงานในด้านที่เขาใฝ่ฝันกับการเป็นนักแสดง เขากลับเลือกเส้นทางการเป็นนักแสดงแทนครับเพราะอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพด้านนี้พอเช่นเดียวกันจนมาถึงในช่วงปี 2003 เขาก็เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักแสดงอย่างจริงจังมากขึ้นครับโดยการได้รับบทสมทบในซีรีส์หลายเรื่องแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับกับการที่ต้องตระเวนไปออดิชั่นหน้ากล้องตามที่ต่างๆแล้วต้องพบเจอกับความผิดหวังอยู่บ่อยครั้งชีวิตในช่วงเวลานั้นของแชดวิกถือว่าลำบากมากครับเงินจ่ายค่าเช่าก็แทบจะไม่มีอาหารมื้อดีที่สุดก็คือน้ำประปากับข้าวโอ๊ตจนปี 2012 เนี่ยก็ได้มีโอกาสรับบทนำในหนังเรื่อง The Kill Hole ครับหนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของอดีตทหารผ่านศึกที่ต้องมาทำภารกิจฆ่านาวิกโยธินที่รู้ความลับในอดีตของตัวเขาจนมาถึงในปี 2013 เนี่ยแชดวิกก็ได้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการรับบทเป็นนักเบสบอลระดับตำนานอย่างแจ็คกี้โรบินสันครับในภาพยนตร์เรื่อง 2012 โดยมีแฮร์ริสันฟอร์ดร่วมแสดงอยู่ด้วย นอกจากหนังจะได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์แล้ว การแสดงที่แชดวิกถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันก็น่าประทับใจไม่แพ้กันครับ หลังจากนั้นแชดวิกก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการรับบทเป็นนักร้องระดับตำนานอย่างเจมส์บราวน์ในหนังชีวประวัติเรื่อง Get On Up ที่ตัวผมเองเนี่ยรู้จักกับแชดวิกครั้งแรกก็จากหนังเรื่องนี้แหละครับ และผมถือให้การแสดงของเขาในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นการแสดงที่โคตรทรงพลังที่สุดสำหรับผมเลยครับ เพราะตลอดทั้งเรื่องของหนังเนี่ยผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยแหละครับว่าเขาคือนักร้องเจมส์บราวน์จริงๆ และเพราะศักยภาพในการแสดงจากหนังทั้งสองเรื่องนี้ทำให้ทาง Marvel Studio เนี่ยได้เสนอให้เขามารับบทเป็น Black Panther โดยไม่ต้องผ่านการออดิชั่นเลยครับพอเข้าปี 2016 คนทั้งโลกก็ได้รู้จักกับ ChadwickBoseman ในบทบาทของฮีโร่ Black Panther และยิ่งโด่งดังขึ้นไปอีกครับ เมื่อหนังเดี่ยวของ Black Panther ออกฉายสู่สายตาชาวโลกในปี 2018 ซึ่งมันทำเงินอย่างถล่มทลายสูงถึง 1,344 ล้านเหรียญสหรัฐครับ แถมยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง 7 สาขา รวมถึงสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยครับ แชดวิกทำให้คนทั้งโลกทำท่า Wakanda Forever คำว่าฝ่าบาทและกษัตริย์วากันดาถูกคนไทยนำมาเรียกแทนชื่อจริงของเขาอย่างแพร่หลาย และเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2020 ที่ผ่านมา แชดวิกก็ได้โพสต์วิดีโอลงใน Instagram ส่วนตัวครับ พร้อมกับหมวกเบอร์ 42 เพื่อระลึกถึงแจ็คกี้โรบินสันในวันแจ็คกี้โรบินสัน Day นักเบสบอลในตำนานที่แชดวิกเคยสวมบทบาท พร้อมกับให้กำลังใจผู้คนในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 และบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลอีกหลายแห่งถึง 4.2 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ผู้คนเนี่ยกลับพุ่งประเด็นไปที่สภาพร่างกายที่ซูบผอมอย่างมาก และต่างแสดงความเป็นห่วง พร้อมกับตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ชาวเน็ตเนี่ยต่างคาดเดากันไปต่างๆ นานาครับว่าเขาอาจจะกำลังลดน้ำหนักเพื่อเล่นหนังเรื่องใหม่หรือเปล่า หรือว่าเขากำลังป่วยด้วยโรคอะไรบางอย่าง แต่ที่มันเจ็บปวดที่สุดเลยสำหรับผมก็คือ การที่ชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยเอารูปลักษณ์ของเขาไปล้อเป็นมีมต่างๆ ในเชิงตลกขบขันครับ ว่าเขาน่าจะติดยาจนร่างกายซูบผอม หมดสภาพของกษัตริย์วากันดาในช่วงโควิด -19 ระบาด ซึ่งตัวแชดวิกเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือชี้แจงใดๆเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาเลยครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมปี 2020 คนทั้งโลกก็ต้องช็อกกับข่าวการเสียชีวิตของ ChadwickBoseman ในวัย 43 ปีด้วยโรคมะเร็งลำไส้ มีการเปิดเผยว่าแชดวิกรู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งลำไส้มาตั้งแต่ปี 2016 ครับ และพยายามต่อสู้กับโรคร้ายนี้มาโดยตลอด นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาที่เขาถ่ายทำหนังเรื่อง The Avengers และ Black Panther เขาต้องทำมันในตอนที่ตัวเองกำลังป่วยครับ และเหนื่อยล้าจากการทำเคมีบำบัดควบคู่ไปด้วย เขาปิดบังเรื่องโรคเป็นความลับ และไม่แม้แต่จะแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครได้เห็น ขนาดเหล่านักแสดงและตัวผู้กำกับหนังที่ร่วมงานกับเขา ยังไม่สังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ มีเพียงแค่คนในครอบครัว และคนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นครับที่รู้เรื่องนี้ ซึ่งได้มีการเปิดเผยออกมาครับว่าตอนที่เขาถ่ายคลิปตัวเองเพื่อให้กำลังใจผู้คนทั้งโลกในช่วงที่โรคโควิด -19 ระบาดนั้น คือตอนที่อาการของเขาทรุดลงอย่างหนักมากแล้วครับ แต่เขากลับยังเป็นห่วงเป็นใยผู้คน ขนาดก่อนที่จะเสียชีวิต แชดวิกยังมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมครับว่าเขาจะสามารถหายจากโรคมะเร็ง และกลับมาแสดงหนังเรื่อง Black Panther ภาค 2 ต่อได้ บางทีการที่แชดวิกพยายามปิดบังเรื่องโรคร้ายนี้กับผู้คน อาจเป็นเพราะเขาไม่อยากให้ผู้คนเนี่ยมองภาพของกษัตริย์ทีชาร่าเปลี่ยนไป ราชาแห่งอาณาจักรวากันดาที่แข็งแกร่ง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังให้กับผู้คนและเด็กๆ โดยเฉพาะกับคนผิวสีด้วยกัน แม้จะรู้ว่าตัวเองกำลังป่วย แต่เขาก็เปลี่ยนความเจ็บปวดนี้เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองก้าวต่อไปครับ โดยเขาเนี่ยมักจะไปเยี่ยมเหล่าเด็กๆ ที่เป็นโรคมะเร็งเหมือนกันในฐานะฮีโร่ Black Panther เพื่อให้กำลังใจหนูน้อยเหล่านั้น ว่าพวกเขาไม่ได้สู้อยู่อย่างลำพัง และเมื่อข่าวการเสียชีวิตของ ChadwickBoseman กระจายออกไป คนทั่วโลกและเหล่าดารานักแสดงมากมาย ก็ออกมาแสดงความเสียใจกันเต็มโลกโซเชียลครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเด็กๆ ที่ถ่ายรูปตัวเองด้วยท่า Wakanda Forever เพื่อแสดงความเคารพ เหล่าผู้กำกับและดาราฮอลลีวูดที่เคยร่วมงานกับแชดวิกก็ออกมาแสดงความอาลัย รวมถึงเหล่านักวาดที่ออกมาวาดรูปของราชาเสือดำแห่งวากันดาและติดแฮชแท็กว่า ChadwickBoseman เพื่อแสดงความเคารพและความอาลัยต่อนักแสดงในดวงใจของพวกเขา ซึ่งพวกเราทีมงาน Bonker Dog ก็ขอร่วมวาดภาพให้กับ ChadwickBoseman ด้วยเช่นกันครับ คุณจะเป็นราชาของเราตลอดไป ในวัฒนธรรมของผม ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเหมือนจุดเริ่มเดินใหม่ นำพาเราสู่ทุ่งหญ้าเขียวขจีที่เราวิ่งเล่นไปได้ตลอดกาล